เมื่อกี้เก็บผักไปกินกับแกงไตปลาเนาะจ้ะ ผักชีกำลังงาม ช่วงนี้ฝนก็ตกมื้อเว้นมื้อนะจ้ะ บ่ต้องหดผักละ บักเขือม่วงเฮากำลังออกดอก สะระแหน่ เอากิ่งไปอันนั้นน้ำเนาะจ้ะนี่ แช่น้ำไว้อาทิตย์หนึ่ง อันนี้พันธุ์คือบ้านเฮาเนาะ อันนี้พันธุ์ฉุนคัก เมื่อกี้หลกเบิ่งอันเรดดิชเนาะจ้ะ นอนกิน แมงแฮงคักกิน ซูกินี่กำลังเป็นหมาก สะระแหน่ ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตกอหนึ่งนะจ๊ะเนาะ <laughs> เอามาลงไว้เฉยๆ ก็เกิดก็งาม อันนี้โหระพาบ้านเขาเนาะ กลิ่นฉุน กำลังเป็นดอก พริกหยวก อันนี้ปลูกกระเทียมเนาะจ้ะ <laughs> นกกินบ่หมดอันทานตะวัน เกิดอะ อันนี้ก็สะระแหน่อีกพันธุ์หนึ่งเนาะจ้ะ อันนี้เขาผสมกันมั้งนี่ ซื้อมาจากซูเปอร์นี่ คล้ายๆกับพันธุ์ไทยผสมกับอันนั้น โอ้ย งามคักนี่ ตัดไปเมื่อกี้นะจ๊ะ ผักอีตู่ <laughs> กอเดียวตัดสามสี่เทื่อแล้วจ้ะ ใส่แกงหน่อไม้ ใส่แกงเห็ด ดก ดกมาก เป็นสิบ พริกหยวก อันนี้คล้ายๆกับขึ้นฉ่ายบ้านเฮานะจ๊ะ แต่ว่ากลิ่นฉุนคัก สะระแหน่ อากาศกำลังดีจ้ะ ไป